สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะครับ ผมอาจารย์บอลนะครับฉายาเทพบุตรราหู วันนี้ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรนะครับ แล้วก็ได้รับเชิญอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถมากๆนะครับ ในทางการพยากรณ์ นะครับ
ค่ะ
จะมาโปรโมทการเรียนการสอน วันนี้มาในสายไพ่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นะครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยครับ อาจารย์ชื่อ
ค่ะ อาจารย์จารุภาสุรบุญกุลนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าอาจารย์ต้อย เมื่อก่อนอาจารย์มีฉายาว่าอาจารย์ต้อยจารุภานะคะไพ่ยิปซีอ่านใจนะคะ ถ้าคุณไปเปิดดูเก่าๆคุณจะเห็นนะคะ แต่ตอนนี้ก็มาเรียนอีกอ่ะ เพราะอาจารย์ผันตัวเองเป็นอาจารย์สอนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แสดงว่าวันนี้ก็จะมาสอนในส่วนของไพ่ยิปซีใช่ไหมครับไพ่ยิปซีที่เป็นวิชาถนัดของอาจารย์เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิชาไพ่ยิปซีอ่านใจของอาจารย์นี่คือเป็นยังไงอะครับคำว่าอ่านใจ
อ่านใจก็ไพ่ยิปซีอ่านใจหมายถึงว่า รู้หมดในใจคุณต้องการอะไร
อ่า นะครับ
รู้หมดว่าในใจคุณรักเขาไหม เกลียดเขาไหม จริงใจไหม
อ่า
เพราะอาจารย์เกลียดเรื่องความรัก แต่อาจารย์ต้องทำงานเกี่ยวกับความรักมา 20 กว่าปี เลยรู้ซึ้งถึงคำนี้ดี นะคะ ก็คือไพ่ยิปซีเราก็จะมีหมดแหละนะคะ คือตั้งแต่รูปไพ่ รูปไพ่ก็มีหน้าไพ่ คือทุกคนจะต้องเรียนรู้ว่าหน้าไพ่ของอาจารย์คือเซติคอร์สนะคะ เซติคอร์สก็น่าจะเป็นแบบดั้งเดิมทั้งหลายแหละนะ ของอาจารย์จะสอนแบบดั้งเดิม เพราะอาจารย์เรียนมานาน อัปเดตตัวเองก็ไม่ค่อยจะไหว
อ่าแล้วอย่างนี้แสดงว่าคนที่มาเรียนนี่คือ
นะคะ
จบไปปุ๊บเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความรักได้แน่นอน
อ่ะถูกค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกค่ะ
เออ มีเรื่องอะไรเจ็บช้ำน้ำใจมา อกหักมาอะไร ตอบได้หมด
อ่ะตอบได้หมดค่ะ แล้วอาจารย์ก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยนะคะ
อ่า
ให้คุณระบายให้เต็มที่ก่อน <laughs> แล้วอาจารย์ค่อยพูด <laughs> ไม่งั้นคุณก็จะเหมือน
อ่า
โลกจะพัง ทั้งที่มันไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆเรื่องของความรักเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะอาจารย์เนาะ
<laughs> ถูก
ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจเนี่ยคุณมาเรียนเนี่ยคุณได้รับแนวทางการตอบลูกค้าได้แน่นอน นะครับอย่างนี้หลักสูตรของอาจารย์กี่เดือนนะครับ
ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ก็ทำให้เหลือ3 เดือน นะคะ แต่เป็น 2 ชั่วโมงครึ่งอาจารย์เพิ่มให้
เรียกว่า 3 เดือนนี่คืออัดแน่นๆใช่ไหมครับเนื้อหาแน่นๆ
แล้ว ถูกค่ะ
ก็คือไม่ได้ให้รู้ไปเลย
ไม่ได้ก็ให้รู้ไปเลยแต่ทีเนี้ยคุณจะต้องรู้นะคะ
นะครับ
เพราะ อาจารย์จะเริ่มสอนตั้งแต่วันอังคารที่1 เมษายน
เริ่มเมษานะครับฟังดีๆนะครับวันอังคารที่1เมษายนนะครับหลักสูตร3เดือนเท่านั้นนะครับซึ่งเดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละ 1,500
เดือนละ 1,500 นะครับ
นะคะ
วันครั้งละ2ชั่วโมงใช่ไหมครับเวลาเรียน
2 ชั่วโมงครึ่งค่ะอาจารย์เพิ่มให้
2ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงครึ่งเห็นไหมครับ
นะคะ
มีลดแลกแจกแถมด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีลดแลกแจกแถมเห็นไหมครับ
ถ้าไม่เข้าใจก็ถามนะคะ
ถามได้ครับ
อยากรู้อะไรต้องถามค่ะ ไม่งั้นอาจารย์ก็จะไปของอาจารย์เรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าคุณมีคำถาม คุณก็จะรู้เยอะมากขึ้น เดี๋ยวอาจารย์ก็หลุดนู่นหลุดนี่ออกมาเองแหละค่ะ เพราะลูกศิษย์บอกว่าอาจารย์จะสั่งเลย เธออยากรู้อะไรเธอต้องมีคำถามมา ถ้าเธอไม่มีคำถามมาอาจารย์ก็สอนตะลุยไปเลย ทำนองนี้ แต่พอถ้ามีคำถามมาปุ๊บ ไอ้นู่นหลุด ไอ้นี่หลุด อ่ะ ไหนๆแล้วก็ต่อไปเลย
แล้วการใช้ไพ่เนี่ยคือ ก็ไม่ใช่เฉยแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใช่ไหมโลกออนไลน์โลกโซเชียลหลายคนแม้กระทั่งวัยรุ่น ก็ชอบใช้ไพ่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับดังนั้นอ่ะ
ค่ะ
ใครมีลูกเด็กเล็กแดงที่ยังอยู่ในวัยรุ่นก็ตามอยู่ในวัยเรียนก็ตามหรือแม้กระทั่งคนทำงานสามารถเรียนวิชาไพ่ได้หมด
ค่ะ
นะครับ ทุกเพศทุกวัยแน่นอนต้องมีปัญหาความรักแน่นอน
ค่ะปัญหาความรักแต่อาจารย์สอนทุกอย่างนะคะ
นะครับ อ่า
ไม่ใช่ความรักอย่างเดียว
ใช่
สอนหน้าไพ่ การเงินการงานความรัก ดวง เขาเรียกว่าต้องมีพื้นดวง แล้วก็มีดวงจร นะคะ
ครับ
มันต้องมีหมด ครบสมบูรณ์แบบ
ใช่
นิสัยใจคอเป็นยังไงว่ากันไปตามตรง ตามหน้าไพ่ของเราว่าไง
ครับ
แต่เจ้าชะตาต้องยอมรับในบางจุด ถ้าเขาไม่ยอมรับปุ๊บ แสดงว่าเขาไม่ซื่อสัตย์
อืมครับผม
นะคะ คุณ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเรียนวิชาไพ่ยิปซีอ่านใจจากอาจารย์นี่คือติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
อย่างน้อยคุณช่วยโทรมาหาอาจารย์ก่อนแล้วกันนะคะ เบอร์ 0859843514 นะคะ
อีกครั้งอาจารย์
0859843514
อ่า
นะคะ โทรมาก่อนว่าคุณจะเรียนหรือคุณจะดูดวง แล้วอาจารย์จะถึงบอกเบอร์ไลน์เบอร์เฟซของคุณไป นะคะ หรือถ้าเบอร์ 0859843514 ไม่ว่างก็โทรเข้า 0861635346 ก็ได้นะคะ มี2เบอร์ให้เลือกนะคะ
หรือช่องทางติดต่ออีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเบอร์ของทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ 020449122 020449122 นะครับ สามารถโทรมาปรึกษาในเรื่องของการเรียนการสอนได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายไพ่ยิปซี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาย7ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายวิชาใดๆก็ตามนะครับ ทางสมาคมมีหลากหลายวิชาให้คุณเลือกสรร พร้อมกันนั้นก็ยังยกทีมนักพยากรณ์นะครับ ของทางสมาคมมาประจำการทุกๆวันด้วยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามดวงเช็คดวงหรือว่าดูดวงกับทางเราได้นะครับ มีทั้งออนไซต์และออนไลน์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่าครูเพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นเองนะครับ มีทุกศาสตร์วิชาที่คุณต้องการแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ย เวลาเราไปดูดวงเนี่ยค่าครูต้องมากกว่า 300 แล้วเนาะ แต่ว่าทางสมาคมเราเนี่ย จัดกิจกรรมพิเศษให้กับผู้ที่สนใจ คิดแค่ 300 บาทเท่านั้นนะครับเป็นการกุศลนะครับเพื่อ
ค่ะ แล้วตรงนี้มีทุกวันนะคะ
ทุกวันใช่ครับทุกวัน
แต่ถ้าเป็นที่อื่นคุณต้องรองานเฉพาะนะคะ
ใช่ครับ แล้วนักพยากรณ์จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ ในแต่ละศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นขอฝากช่องทางการติดต่อของทางสมาคมอีกครั้งนะครับ 020449122 นะครับ ฝากวิชาดีๆของทางสมาคมด้วย รวมถึงนักพยากรณ์ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ สามารถช่วยตรวจดวงชะตาให้กับทุกคนได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับ